ถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนา คิดถึงลานสาวย่าโม ที่เมืองโคราช หัวใจจะขาดร้อนร้อน
เสียงปรบมือต้อนรับยิ่งยงยอดบัวงามครับผม
คิดถึงพยองที่อยู่ระยอง คิดถึงสายทองที่ยะโส ธร คิดถึงน้องลา สุภาพพี่ ไม่มีวันผ่อน จะหลับจะนอนพักผ่อน หรือไทย ตุ้มแต่ บุญตา สาวัน นี้ อาริสา รา เจ้า จะลืมพี่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญใบ หากใครวิวา คิดถึงอัมพรที่อยู่สุพรรณ คิดถึงบุลันที่เมืองยะลา คิดถึงแน่งน้อยกลอยใจ วิไล คำลา พี่อยากไปหา ค่ารถไม่มี นานๆจะร้องเพลงพ่อสอนเพชร ตุ้มแต่ บุญตา สุดาวัน นี้ อาริสา ลาย ถึงเจ้า จะลืม พี่ไม่เป็น ไรขอบัตรเชิญใบหากใครวิวา คิดถึงอัมพรที่อยู่สุพรรณ คิดถึงบุลันที่เมืองยะลา
คิดถึงอภรอภรมาเลย
คิดถึงเน่งหนอ
อภรแหวนเพชรครับ
น้อยใจ วิไล คำลา ที่อยากไปหา ค่ารถไม่มี เอาอัมพรมาไงวะเนี่ย
ก็พี่คิดถึงเขาอ่ะ
เออ
เมื่อกี้บอก
ก็บอกว่าคิดถึงไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้ คิดถึงก็มาจริงๆเลยฮะ
มาเลย
คุณอยู่สุพรรณจริงเหรอฮะเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งยงยศมาแล้วถือโอกาสสวัสดีแฟนๆพี่น้องชาวสุพรรณบุรีครับและอัมพรแหวนเพชรด้วยครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
ครับ
อ่าเขาให้ค่าเขาให้ค่าตัวไอ้เขาให้ค่ารถกลับบ้านละ
คนสุรินทร์ แม่คนสุรินทร์ อยู่ที่ไหน อำเภอปราสาท พูดภาษาเขมรใช่ไหม อะไรวะมาทำไมที่สุพรรณเนี่ย
<laughs>
โอ้มีประเด็นที่นี่ โอ้มีผัวที่นี่
สามีสามี
กินเธอเจี๊ยกินเธอเจี๊ยอะไรเนี่ย โอ้เอาดีไหมเอาดีเอาดี
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ย
หลายๆท่านฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมคอยแปลให้กันแล้วกันนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณ
บทเพลงต่อไปดีกว่าเดี๋ยวจะได้พบกับอัมพรแหวนเพชรนะฮะผมว่าอย่าคุยเยอะนักร้องมาเยอะมาก
ครับผม
นะฮะเกรงใจ
เขาให้ค่ารถเขาให้ค่ารถกลับบ้านใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่ เพลงคิดถึงอุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดีทำไมมาลืมเนื้อท่อนแยกวะแค้นตัวเองมากเลย
พี่ยงครับ
นานๆจะได้ร้องมาอีกแล้วหนึ่งหนึ่งร้อยบาท ผมคอมเมนต์แท้มาจากไหนฮะ จากสำเรียบ
โอ้ย
เขาบอกว่าเขามาจากจังหวัดกินเรียบฝั่งเขมรเลย
โอ้ที่ กินเรียบกินเรียบ
กินเรียบมีเท่าไหร่ก็กินไม่ใช่โอ้โห
เออ เสียมเรียบเสียมเรียบนะครับ
อ๋อ
อ่ะบทเพลงต่อไปอาจารย์สมศรีหนึ่งเก้าอ่ะบังสวัสดีครับบังสวัสดีครับทุกท่านนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยเก็บตังค์นะคะ <laughs> เดี๋ยวช่วยเก็บนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะฟังเพลงกันต่อครับว่าความสุขหน้าเวทีกับพี่ยิ่งยงแล้วก็พี่อภรแหวนเพชรครับผม
สวัสดีครับพี่เบนครับ
ผลงานดังๆครั้งเก่าในอดีตครับ
คราวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาหายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มา ตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทูลหัวกายตัวหัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำการกามา ที่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดอากันแน่ ที่หลอกทุนหัว มาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านของนานามน อย่าลงไฟแดงส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างขาวเป็นดาวบ้านนา รับไปรับไป โอ้ ได้ตั้งหมื่นหนึ่ง และให้อัมพรคนเดียวเหรอ
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ได้ข่าวว่าคุณแม่มาด้วยวันนี้
มาด้วย
ครับผมอ่ะช่วยกันร้องหน่อยแล้วเอาหนึ่งสองสาม ออก
โอ้โหช่วยกันดังสนิท ดังอีกดังอีก
ดังๆที่หลอกคุณหัว
เขาปิดแมสไงเลยร้องดังไม่ได้
อ๋อ
นะคะ
อายผัวกลัวผัวตก ชอบยิ่งยง กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านของนานามน อย่าลงไฟแดงส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างขาวเป็นดาวบ้าน นา
วันนี้สมศรีไม่มานะคะสมศรีไปเชียงราย
มีแต่สมพี่มา
คุณแม่เสื้อแดงนี่แกมีความสามารถพิเศษครับ
ขอบคุณมากครับเสียงประเมินจากท่านผู้เกียรติครับ วันนี้ก็ครบรอบคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณ
ครับผม
ขอบคุณน้องแขกนะครับนะฮะแล้วก็คุณแม่มาด้วยวันนี้เมื่อกี้ไปเจอคุณแม่และไปถ่ายรูปกับคุณพ่อแล้วนะครับก็คนเราเกิดมาครับมีการสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติโลกเรานะครับดังนั้น
ครับ ครับ ครับผม
ทุกครั้งอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้เราเราอายุยืนที่สุดนะครับนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่สมชายนะครับกับบัวพันธ์รีสอร์ทนะครับมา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 เที่ยวมาเยี่ยมด้วยนะครับโอ้โหคนนี้ผมไม่ต้องห่วงอยู่ที่ไหนก็ไป
ครับผมครับสมชายบัวพันธ์รีสอร์ท ผู้ใหญ่ผันรีสอร์ทผู้ใหญ่ผันรีสอร์ท
ผู้ใหญ่พันธ์รีสอร์ทนะครับ
ครับผม
เออเขาบอกว่าคุณยิ่งยงอยู่ที่ไหนผมตามไปนั่นมันก่อนที่ผมไปเชียงรายแกไม่ไปว่ะ
โอ้โหพี่ก็มันใกล้เกิน
ใกล้มากนะคะ
ใกล้
นะผู้ใหญ่พันธ์รีสอร์ทแล้วก็คุณสมชายนะครับนี่นะครับแล้วก็นายกชาตรีไม่มาใช่ไหมไม่มานะก็ให้แฟนๆมีความสุขเดี๋ยวพบกับอัมพรแหวนเพชรต่อ
ครับผม
และผมยังอยู่ผมยังอยู่ผมยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดูแลน้องเดี๋ยวน้องร้องไม่ถูก
ครับ <laughs>
คือพูดง่ายๆว่ากูร้องผิดไปแล้วครั้งหนึ่งกู
ปิดไปแล้วนะ
อย่าพาน้องอย่าพาน้องผิดไปด้วยนะ
เสียใจมากเลยซ้อมมาทั้งวัน ซ้อมมาทั้งวัน
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมคอนเสิร์ต
เลยในวันนี้
ครับผม
ในวันนี้นะคะคราวที่
ครบรอบหนึ่งปีคุณพ่อสอนเพชร
คราวคราวที่แล้วไม่ได้มานะคะเพราะว่าติดงานเลยไม่ได้มาวันนี้มีโอกาสได้มาแต่ว่าก็บ้านก็อยู่ใกล้อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองนะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
เหรอ
เทศบาลนะคะ
นี่เดินข้ามไปเลยเหรอฮะ
ครับผม
เดินข้ามไปเลยค่ะอยู่ตรงนี้เอง
นี่คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่
คุณแม่คุณแม่นั่งอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
แสดงแสดงอยู่ตรงนี้
ไหนแม่แม่ยกมือดิ
ยกมือยกมือยกมือค่ะนี
แม่สวัสดีค่รับ
อ๋อแม่แม่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับแม่สวัสดี
จะจะ
ผมสวัสดี
ครับ
บอกว่าปกติใช้ไม้เท้านะคะอยู่บ้าน
ครับ โอ๊ย
วันนี้
ผมไม่ใช่เขมร
วันนี้บอกว่า
ไปไหนมาจ๊ะเหรอ
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว
โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ฟังนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาเรามีน้อยมากครับวันนี้
อ๋อ
อ่า
ครับผม
อ้าวฟังอัมพรสักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยฟังยิ่งยงต่อช่วงนี้เชิญฟังครับ
ค่ะ อ่ะเพลงพร้อมแล้วมาเลยนะจ๊ะ กับบทเพลงแคร์ทำไมผู้ชายนะคะผู้ชายแบบนี้ต้องแคร์นะคะเหมือนพี่ยิ่งยงแต่ถ้าผู้ชายไม่ดีเราไม่แคร์นะคะ
แม่มีความสุขนะ
จากวันนี้ต่อไป ฉันเป็นคนใหม่ไม่ยอมใคร อีกแล้ว เมื่อใจฉันเป็นแมว ไม่ ให้ใครเขาแซว ว่าเราเป็นแมวที่เชื่องเชยดักดาน เรายังโสดยังสาวผู้ชายงี่เง่าฉันเองก็ไม่ ต้องการ เก็บ มันทิ้งวันวาน ความชอกช้ำร้าวรานแค่เป็นตำนานมันผ่านไปแล้วผ่านไป เขายังมีแฟนใหม่ ฉันละทำไมจะมีใหม่ไม่ได้เชียวห จะมัวโศกตรมโศกาศกหน้ากับมือ
นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวย้ายออก
เฝ้าอ้อนวอนให้เขานั้นกลับมาหรือ ร้องไห้ฮือฮือมันหมดสมัยแล้วนะ คนที่เขาชอบเรา และไม่เงารักเราชอบเรามากมาย แค่ทำไม ผู้ชายไม่ดีก็ทิ้งเขาไป เขาจะไปตายที่ไหนก็ช่าง หัวเขา เฮ้ยแต่ผู้ชายดีๆอย่างพี่ยิ่งยง เราไม่ทิ้งนะคะ เป็นพี่ชายที่น่ารักนะคะไปไหนก็พาน้องไปด้วยนะคะ เขายังมีแฟนใหม่ ฉันละทำไมถึงจะมีใหม่ไม่ได้เชียวหรือ จะมัวโศกตรมโศกาศกหน้ากับมือเฝ้าอ้อนวอนให้เขานั้นกลับมาหรือร้องไห้ฮือมันหมดสมัยแล้วนะ คนที่เขาชอบเรา และไม่เงารักเราชอบเรามากมาย แค่ทำไม ผู้ชายไม่ดีก็ทิ้งเขาไป เขาจะไปตายที่ไหนก็ช่าง หัวเขา แค่ทำไม ผู้ชายไม่ดีก็ทิ้งเขาไป เขาจะไปตายที่ไหนก็ช่าง หัวเขา วันนี้เราไม่มีแดนเซอร์นะคะ อันนี้เราได้แดนเซอร์กิตติมศักดิ์นะคะปรบมือให้พี่ยิ่งยงด้วยค่ะ
ครับผมพี่ยิ่งยงมาคนเดียวนี่ได้ทั้งนักร้องได้ทั้งแดนเซอร์เลย
ครับ
ถูกต้องค่ะ
แขกจ้างเพิ่มนะลูกจ้างเพิ่มนะครับแขกเพลงต่อไปครับเพลงต่อไปครับให้อำพรร้องเลยครับ
อ่ะเพลงต่อไป
ครับผม
ศิลปินรอกันเยอะครับ
เลยนะคะกับบทเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
คิวเราแค่สิบห้านาทีเราเกินไปแล้ว
อ่ะ เนาะเราเกิน <laughs> กับบทเพลงเพลงนี้นะคะสำหรับพวกเราชาวลูกทุ่งนะคะอยากให้ทุกคนอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งกันเอาไว้นะคะกับบทเพลงกูคือลูกทุ่งค่ะ
คนมาแย่งคิวเราไปหลายคิวหลายนาทีด้วย
เพลงเพราะจากพี่อมพรแหวนเพชรครับ
นะ
พร้อมด้วยแดนเซอร์น่ารักน่ารักครับยิ่งยงยอดบัวงาม การไล่หลังจบจากกรมศิลปากร
เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดีแต่กูมีน้ำใจ ตั้งแต่เล็กๆโตมาคำพูดคำจากูพูดแต่ภาษาไทยลูกทุ่งลุยนาตามประสาบ้านนอกเพลงลูกทุ่งกูขอบอกมันอยู่ทุกซอกหลืบใจ เสียงตะโพนกลองยาวรำมนาระนาดเอกเรามาก็ต้องขึ้นท่ารำไทยลูกทุ่งตีนเปล่ากลองยาวบ้านนอกเพลงลูกทุ่งกูขอบอกมันอยู่ทุกซอกหลืบใจ ยกมือขึ้นวันท้าขอขมาครูบาเพลงไทย ลูกหลานสืบสานกันให้เป็นสิ่งดีๆที่เห็นกำลังจะเป็นอะไรสตริงอินดี้เพลงดีเขาชอบแต่นั่นไม่ใช่คำตอบเพราะกูมันชอบแบบไทย บ้านเมืองรุ่งเรืองโอรานมรดกสืบสานให้เป็นตำนานสืบไป รำวงหนุ่มของควงสาววงคลองกลองยาวหนุ่มสาวยังฟังกันไหม เพลงพื้นบ้านสืบสานงานศิลป์เพราะเพลงแม่เพลงศิลปินกำลังจะสิ้นความหมายยกมือขึ้นวันท้า ขอขมาครูบาเพลงไทย ลูกหลานสืบสานกันให้เป็นสิ่งดีๆที่เห็นกำลังจะเป็นอะไร ฝากชมมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะเพราะว่ามาถ่ายที่ทุ่งนาบ้านเรานี่เองนะคะ ชมได้ทางช่อง YouTube อัมพรแหวนเพชรมิวสิกนะคะ ยิ่งยงอะไรนะยิ่งยงอะไรนะ เสียงตะพรกลองยาวรำมนารนาถเอกเรามาผู้ต้องขึ้นท่ารำไทยลูกทุ่งตีนเปล่ากลองยาวบ้านนอกเพลงลูกทุ่งกูขอบอกมันอยู่ทุกซอกหลืบใจ ลูกทุ่งลงทงลงท่าลงไรลงนาก็ตามประสาแบบไทยพอเพลงแม่เพลงครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่สักวันท่านลาลาไปหวังลูกทุ่งไทยใครสืบสานยกมือขึ้นวันท้าขอขมาครูบาเพลงไทย ลูกหลานสืบสานกันให้เป็นสิ่งดีๆที่เห็นกำลังจะเป็นอะไร เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดีแต่กูมีน้ำใจ ตั้งแต่เล็กๆโตมาคำพูดคำจากูพูดแต่ภาษาไทยลูกทุ่งลุยนาตามประสาบ้านนอกเพลงลูกทุ่งกูขอบอกมันอยู่ทุกซอกหลืบใจ ขอบคุณค่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ
ปรบมือให้อัมพรแหวนเพชรมีใจที่รักคนสุพรรณด้วยกัน
ค่ะก็
บอกสงน่าสงสารมากแขก น้องบอกว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
บอกพี่ร้องมีคิวร้องกี่โมงบอกสองทุ่มครึ่ง
ไม่ครับ
ให้หนูแทรกสักสองเพลงหรือเพลงหนึ่งก็ได้อยากจะมาช่วยแขกพี่แขกเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็ยินดีนะผมก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเวลาพี่หนูปกติพี่ร้องเจ็ดเพลงวันนี้พี่ร้องแค่สามเพลงพอแล้วจะได้แบ่งๆกันร้องเพราะว่าเวลาพี่มันมีแค่สิบห้านาทีแต่พี่เลยเขาไปแล้ว
ค่ะ แต่นี่เลยไปกี่นาที
ตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเขาเลยเรามาอ้าวเอาอย่างนี้ผมจะร้องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายสำหรับช่วงเรานะครับเดี๋ยวสักครู่จะได้พบกับศิลปินท่านต่อไป
ครับผม
เพลงโดนใจที่ไม่ใช่เมียครับให้แฟนๆทุกท่านได้ฟังกันนะครับ
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ มอบความสุขด้านหน้าเวที
ขอบคุณคุณสมชายพยา
ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
พยาพันธ์รีสอร์ทด้วยมากๆครับผม คุณแม่ของคุณนำพรนะครับนะ ไปแย่งไก่มาใส่ทำไมลูกไก่
ส่งไก่มา
เมียคือดวงใจหญิงอื่นทั่วไปกำไรชีวิต ชายไม่เจ้าชู้ไม่มีพิษเสือไม่มีลายตายเสียดีกว่า เพลอเก็บดอกไม้ ข้างทางเป็นบางเวลา ไม่ได้จริงจังหรอกนะแค่เติมชีวาให้มีสีสัน ถนนกลับบ้านยังเป็นเส้นตรงไม่เคยหลงทางอาจมีบางที่มีครั้งหรือออกนอกทางให้เธอไว้ วัน อย่าด่วนตีพอยตีพายรำพึงรำพัน เธอยังเป็นคนสำคัญ ที่ฉันรักยิ่งสิ่งใด ไม่ได้นอกใจ แต่หากำไรนิดหน่อย ไม่คิดจะมีเมียน้อยให้น้องต้องนั่งร้องไห้ มีแฟนรูปหล่อ มันก็ต้องทำใจ อยากบอกผู้หญิงเอาไว้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคน เมียคือดวงใจเป็นยอดชีวันเป็นขวัญชีวิตที่ก้าว ถึงจุดนี้เราได้เมียดีเป็นสีกมล โบราณสอนว่าร้อยชู้ไม่สู้เมียตน ท่องไว้ยังต้องเจอคน โดนใจเลยรีบเอาทำเมียเฮ้ยไม่ใช่ ใจที่ไม่ใช่เมียเฮ้ย
เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะพี่ยงนะคะ
ครับ
เห็นสาวสวยก็ไม่สนใจนะคะ
สนใจดูนะ
เอาเมียมาแล้ว เมียมา
ไม่ได้นอกใจ แต่หากำไรนิดหน่อย ไม่คิดจะมีเมียน้อยให้น้องต้องนั่งร้องไห้ มีแฟนรูปหล่อ มันก็ต้องทำใจ อยากบอกผู้หญิงเอาไว้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ ทุกคน เมียคือดวงใจเป็นยอดชีวันเป็นขวัญชีวิตที่ก้าวมาถึงจุดนี้เราได้เมียดีเป็นสีกมล โบราณสอนว่าร้อยชู้ไม่สู้เมียตน ท่องไว้ยังต้องเจอคน โดนใจอธิบาย ใช่มี วันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่รักทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราโดยเฉพาะคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณที่ทุกท่านยังระลึกนึกถึงผมเชื่อว่า ท่านยังอยู่ในใจของเราตลอดไปนะครับถึงแม้ว่า จะยาวนานแค่ไหนผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตของลูกชาย คุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณยังที่จะจัดให้เป็นแฟนได้ดู แนะนำให้แขกจัดทุกวัดได้ไหมในสุพรรณบุรีวัดไหนก็ได้เลี้ยงวัดเลยจนครบร้อยปีแล้วนะแขก
ต้องต้องถามว่าทุกคนอยากให้จัดไหม
เออ
นะคะอยาก
ถ้าแขกจะจัดวัดอื่นยอมไหมครับ เงียบกิ๊บ
เงียบ
อยากให้แขกจัดที่วัดอื่นด้วย
เขาปิดแมสเขาปิดแมส
มันตึ๊ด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 ทุกวัดเลยนะและศิลปินก็ไปช่วยกันอย่างนี้นะครับอ้าววันนี้ผมยิ่งยงยอดบัวงาม
อมรแหวนเพชรค่ะ
ก็คงจะต้องให้ความสุขกับแฟนๆแค่นี้เอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีเรายินดีมารับใช้แฟนๆนะครับหากแฟนๆชื่นชอบเราคุณทุกคนถามว่านี่เมียใหม่ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่เมียน้องสาวครับ
ค่ะ
แล้วเมียไปไหนบอกเมียอยู่นี่ครับอ้าวไม่ใช่เมียที่เป็นนักร้องโอ้อีนั่นไปจังหวัดน่านไปเชียงรายแล้วครับอีอ้วนอีอ้วนไปเชียงรายแล้วนะฮะ
เมียไปไปเชียงราย
โอ้ยเมียเยอะเหลือเกินคนหน้าตาดีเนาะเออเอาเอาละอภรลาแฟนๆครับ
ต้องทำใจ
อ้าวโอกาสหน้าปอกันหมาเนอะขอสวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงรวยๆจุกก้อนเลยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ
เอ้า พูดภาษาบ้านฉันนะสิ
เอาเหรอ
แปลได้ไหมแปลได้ไหมเขา
ทำไมอะ ฮะ
เออแปลได้ไหม
ดูไลฟ์สดอยู่บางคนเขาไม่เข้าใจ
เอาเหรอเขาบอกว่าสวัสดีปีใหม่
ครับผม
ไม่ไม่ไม่พูดพูดแบบเมื่อกี้แหละเดี๋ยวฉันแปลให้
แล้วพี่ยิ่งยงแปล
สวัสดีปีหมาเออก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็ง
ก็โชคเชียร์โซจะแกเด้อ
ว้าย หนักเลยอันนั้นน่ะ
ปีหมาก็โซจะแกด้วย เอาเราสองคนก็ให้ความสุขแฟนกันนี้
ครับผม
ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงและเฮงเฮงรวยรวย
รวยๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เดี๋ยวมาบรรยายให้กับพี่ยิ่งยงแล้วก็พี่อภรณ์แหวนเพชรครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวต่อไปได้พบกับน้องพลอยพุ่มพวง
โอ้ เยอะเลยพี่มากเลยนะครับเยอะมากข้างหลังเวที
ครับผม ขอเชิญเลยไหมฮะขอเชิญเลยครับน้องพลอยพุ่มเฮ้ยลูกชายทำไมไม่บอกว่าของพ่ออยู่นี่ เฮ้ยของอา
อ่ะนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็ ผ่านไปอีกหนึ่งช่วงแล้วเดี๋ยวตัดภาพบรรยากาศเข้าสู่บรรยากาศให้กับนักร้องสาวขึ้นต่อเลยนะครับพบกับนักร้องสาวน้องพลอย
พุ่มพวงครับจานครับ
มาในผลงานเพลงที่ชื่อว่า คนดังลืมหลังควายครับ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นละคงแดงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวสาวนาคนซื้อ ซื้อรวงได้เจอมือเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงเมืองหลวงทิ้งให้สาวนาดอนลำตังสวงคนซื้อเจอรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเที่ยวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน